คือในเฮือนอ้ายนี่คือว่าผ้าห่มผ้าปกลายบ่เสื้อนอนนี่ซังนี่นะแบบประเภทโตอายนอนนี่นะ
ผ้าห่มนี่บ่มีเลย
บ่มีเลยเด้อ
เออผ้าห่มกับพี่น้องเอ้ย
เพิ่นบ่มีเสื้อนอนเนาะพี่น้อง เพิ่นบ่มีเสื้อนอน เพื่อนซ่านกะหัวเนาะ ฝนตกกะหัว
แบบลักษณะปูบ่นอนก็คือซ้ำบ่ปูนะบ่าวไทย
แม่นแม่น
นอนกับผืนกับบีคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อ้ายเอ้ยอยากได้อยู่บ่ผ้าผ้าปูใหม่นี่อยากได้บ่ ฮะ
อยากได้
อยากได้อยู่บ่เนี่ยอยากได้เนาะ
ผ้าเสื้อใหม่นี่เนาะ
อ่ะ สบายดี เอฟ ซี อีกอีกทีนึงเนาะพี่น้องเนาะ สบายดีเด้อ เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยพี่น้อง ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี เข้าสู่ช่องบ่าวผู้ไทยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กำลังสิไปเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี พี่น้องเอ้ยทางไอ้ใหญ่เฮาทางปุระเพิ่นไปเฮ็ดเวียกอยู่ ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะอยู่อเมริกาพุ่นละพี่น้อง เพิ่นเอาข้าว ให้ไปช่วยครอบครัวที่ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ทางทีมงานกำลังสิ อ่าไปส่งข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย สวัสดีพ่อแทน
สบายดีเนาะบ่าว
สิบ
ทีมงานไปกำลังเอาข้าวไปให้น้อง
น้องให้เอื้อยเพิ่นเนาะ
แม่
ทั้งครอบครัวทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยทางทีมงานกำลังสิ เดินทางไปพี่น้องเอ้ยอะ ไปติดตามชมกันพี่น้อง ตอนนี้ทางทีมงานกำลังไปส่งข้าวให้ครอบครัวที่ทุกข์ยากอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ก็เป็น อ่า ทางอ้อมหอบทางบ้านเขาเจ้าพี่น้อง บ้านน้องสาวดีเนาะ พี่น้อง สิไปส่งข้าวให้ครอบครัวที่ทุกข์ยากพี่น้อง โอ้ทางทีมงานเบาไกลแล้วก็ เบาแทนมาเพิ่นไปก่อนแล้วพี่น้องกับน้องดี เนาะ เออคือมาไวแท้สบายดีน้องดี
สบายดีมาก่อนอายอีก
มาก่อนอ้ายอีก
เมียน
ปา
ยันอายบ่ฮู้ทางไป
เนาะ อ่า มื้อนี้ก็มาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี คือเก่านะพี่น้องเนาะโอ้ทางอ้ายใหญ่เฮา ครอบครัว อ่าที่ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะ
ออนยอนตะไมเด้
นี่ ครอบครัวที่ทุกข์ยากพี่น้องเอ้ยก็เพิ่นก็ ขาดข้าวเนาะพี่น้องเนาะขาดทุกอย่างอะไรพี่น้องเอ้ยอยู่ในเฮือนซ่านของ ของอ่าเอื้อยเพิ่นเนาะกับอ้ายเพิ่นพี่น้อง เพิ่นนี่ก็ เอาแบบลูกคนอื่นมาเลี้ยงพี่น้องสองสองคนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า อ่าอ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นนี่บ่มีลูกพี่น้องเนาะ ก็ ทางทีมงานมาถ่ายสุดก่อนนี่ก็เห็นมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เห็นเนาะแล้วก็สงสารแล้วก็เพิ่นช่วยข้าวเนาะสอบหนึงพี่น้องเอ้ยก็สิเอาข้าวนี่สอบหนึงขึ้นไปให้น้องอันให้เอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเอื้อยเพิ่นก็นั่งอยู่เทิงเฮือนเพิ่นแล้วก็มาให้เพิ่นเนาะพี่น้องอ๋อ
ลั่นลั่นบ่าวแทศ
เอาเอาขึ้นข้าวไปหน่อยแห้งเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นทางทีมงานเอาข้าวขึ้น
ตอนนี้ฮะก็ฮอดเทือนไอ้กระเบื่อยเพิ่นเอามาถ่ายจุดก่อน
ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่
นี่ผู้ใหญ่ใจดีมาซอยเนี่ยเป็นเขาสอบหนึ่งพี่น้องเอ้ยคืนได้ไหมน้องดิ
ขึ้นไหมน้องฮะขึ้นเลยน้อง
เจ้าเป็นลามแปรได้เจ้าได
เออให้น้องดีเพิ่นมาเป็นแม่ลามเนาะลามไกลนำทางพี่น้องเอ้ย
คำเลยนะนี่บ่าวไทย
ค่ำแล้วนี่โอ้ต
คนก็คืออยาก
ฮะขออนุญาตขึ้นเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยอ๋อต
ไม่ได้เลยเป็ดเอ้ย
เอาขึ้นอยู่นี่ไหนขึ้นอยู่
สวัสดีเอ้ย
สบายดี
สวัสดี
นก
สวัสดีอ้ายโอ้เอ้าเสื้อคือบ่ใส่เสื้อนี่บ่มีเสื้อบ่
โอ้ลืมแล้วนะ
เออเอาใส่เสื้อดู
เสือก่อนเสือ
เออใส่เสื้อก่อน
เสือก่อน
แล้วก็ยอตัวเดียว
ปอเพิ่นกำลังนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย
แม่มา
อืมบางเข้าไว้นี่
นึ่งข้าว ปอเอาสบายดีอีกทีหนึงไอ้
สบายดี
เออ
สบายดีสบายดี
สบายดีบ้านสวน
บันชวน
สวัสดี
มันชวน
โอ้อาบ้านสวน
บันบันชวน
คนน้อยๆนี่
ป้ามาสบายดีป้ามาสบายดีป้ามา
โอ้
อืม
เพิ่นก็สบายดีบ่บ่เป็นพี่น้องเอ้ยเพิ่นบ่ฮู้ความลาวแน่
อยู่ความหนาความตาเนาะเบาไทยมื้อนี้เนาะ
แม่นแม่นมื้อนี้ก็ทางทีมงานมาส่งข้าวเลยพี่น้องเอ้ยทางอ้ายใหญ่เพิ่น
ถ่าย อ่า
ทางอ้ายใหญ่เพิ่นทางอเมริกาเพิ่นเลยเพิ่นให้ข้าวนี่
ทางอเมริกาเว้ยทางเว้ยใกล้ใกล้ใกล้
ดังบ่ เยิงเนาะ
ไก่ไก่ไก่เออ
เออ
เออเพิ่นเอาให้
เออไป
ให้ทั้งน้องสาวดีแน่เพิ่นให้ซื้อพัดลมซื้อเสื้อนอน
เฮา
เออ
เออ
ก็หลายเพิ่นก็ให้ก็ได้แบ่งกันเนาะจากกันเนาะ
แมนแมนแบ่งกันคนละเล็กละน้อยพี่น้องเอ้ยพูดลามแปรยังนั่งอยู่พูด
หลายๆคนอยู่ บ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
ว่าเฮาเฮาไปชวนเฮามาสิบโมง
โอ
เออ้
บ่ได้ฮู้บ่ได้ฮู้บ่อันนั้นน่ะ
ไป ไปแต่เช้าแล้ว
เออ
ไปแต่เช้าแล้วฮะกะมาเนาะ
เออไปแต่เช้าเฮามาสิบโมงเฮาเมื่อ
สิบโมงสิบเอ็ดโมงกะมา
โอ้บ่ได้ฮู้บ่ว่าสิมาเอาข้าวมาส่งให้บ่ฮู้บ่
เฮานี่
จะบ่ฮู้บ่
เออ
เจอ
โอ้โห
รู้แล้วเฮาเฮาอยู่
ดังไป จะดังเจอ
อยู่เฮือนนั่นแหละเฮา
มา
เอ
เออ
อ
ตาเจ้าอยู่เฮือนนั่นแหละเฮา
โอ
เอ้อ
ฮู้แล้วไผมาบอกน้องสาวดีบ่
เออ
อ
เออ
เออว่าสิว่าซุมเฮาสิมามื้อนี้เนาะ
ืม
เออสาวดีเลยบอกเฮา
อืม สมพ่อเราไปให้แล้วมาไว้เด้มื้อนี้บ่ใช่แล้วว่าสิบโมงจะมาเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
เออ
อืม
ไปเชียร์หญ้าบ่อ้าย
เออ
เชียร์หญ้าให้บ่
อัน
เออเออ
อันนี้อันนี้นะมันนั่นมันบ่งามหรือ
เชื่อ
เอ
แค่ใช่ไหมอย่างไร
อ
เสียหยามัน
มันต้น เชียร์เชียร์หญ้ามันต้น
เออ
โอ้พี่น้องนี่เบิ่งเฮือนซ่านเพิ่นก็
ใครในแต่ฝนบ่ตกคือเฮามามื้อนั้นเนาะอ้ายเนาะ
อืม
มื้อนั้นฝนตกห่ำได้มื้อนั้นบ่บ่ได้เอ้ย
แม่นล่ะ
อันนี้บ่สมาชิกเบิดเท่านี้บ่
อืม
เออ
เบิ่งสี่คนพี่น้องเอ้ยยิ่งสองชายสองโอ้ใหญ่เลยเนาะหมอนี่เนาะจักปีแหละ
จักเลยนะจักปีเลยจัก
ยังบ่ฮู้เลยจากปีบ่ฮู้เลย
อืม
เออได้บ่สิบปีประมาณนั้นเนาะ
นะ
ได้ได้ได้
บุญ
ประมาณสิบปีพี่น้องเอ้ย
ประมาณสิบปี
บุญบ่ดี
ผู้น้อยๆก็ประมาณสามปีได้ผู้น้อยๆ
เชิญเอาลึงยาได้
บัดนี้เข้ากะมาฮอดเฮือนอ้ายเพิ่นแล้วเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นแม่นถอดมือ
ฮอดมือฮอดเฮือนเพิ่นละ
ถอดเฮือนถอดซ่านมาแล้วพี่น้องเอ้ย
กาบัดนี้มีแต่อยากให้อ้ายเพิ่นกับเอื้อยนี่ขอบใจให้ผู้หนึงเว้าก็ได้ให้ให้อ้ายเว้าว่าขอบใจทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนี่อวยพรให้เพิ่นพอ
ใจขอบใจมันอายใจดี
อ้าวอ้าว
ที่พากอันข้าวกินให้น้องล่ะ
เออ
ขอบใจแล้วนั้น
เป็น
ขอบใจขอบใจ
ก็เบา
เป็นเท่านั้นบ่
เออเข้าใจเข้าใจ
โอ้ บ่บ่เป็นบ่
ว่าเป็น
ให้เพิ่นอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนี่ยเป็นจังซั่น
เอื้อยได้สันเอื้อยเว้าได้บ่เอื้อย
ให้ไปแล้ว
ให้เอื้อยเว้าก็ได้
เอาแน่น
ดังอย่าไป
อ่าว่าเลย
อืม
กี่ไป
หูอย่างใดเด้
คนมาพูดว่าภาษาลาว
เออบ่เว้าภาษาเจ้าก็ได้เว้าภาษาเจ้าก็ได้
เออ
ว่า
ไปปะเนี่ยเนี่ยไป
ไปมาให้เราเตะกี่ไปไป
เออ
ไปในออดอนะเนี่ยตา
ไปออนโชออนเบิร์นอันไกรเล็ก
เออ
เออ
อันไกรเบอร์
เอออยู่ดีมีแฮงไปแล้ว
ไม่แห้งขอให้
เออเว้าภาษา
ว่าเบิ่งเอาเอา
สุขภาพแข็ง
เจ้าก็ได้นะ
ว่าไหมเอา
แรง
ออนที่ดีมีแห้งครับ
เออ
อืมออนใครเล็กลำด้วยอันในมัดกับเมียง
มันโชว์อันเวอร์
เออ
มันจะถึงจะเด็ดนาง
เออจะตัวกระเด็ดหนังครับ
เอออย่าให้ทุกข์อย่าให้ยากเพิ่นว่าเนาะ
เออบ่ให้ทุกข์ให้ยาก
อืม
ขอให้ถึกหวยถึกเลข
เลย อืม
ถึกหวยถึกเลขเพิ่นว่า
เออ
พี่น้องเว้ย
ขอให้สุขภาพ
ปีนี้ปีนี้
เออ
แข็งแรง
ไปนาอีกมันถึกเลขอีก
ถึงเลขมีเงินมีคำเนาะสุขภาพแข็งแรงพี่น้องเอ้ย
เออมีเงินมีคำอืม
อืมเพราะว่าอายเพิ่นก็
ร่ำรวยอีกมือ
บ่เป็นภาษาลาวปานใด
ปีหน้า อืม
เพิ่นก็เว้าบ่เป็นเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นแม่น
ก็มีแต่ถ้าให้อ้ายเพิ่นอยู่ดีมีแฮงเนาะให้สุขภาพแข็งแรงให้ร่ำรวยถึงหวยรวยเลขเด้อทางอ้ายใหญ่เฮาเนาะขอบอกขอบใจหลายๆเจริญในหน้าที่การงานเนาะ
เจริญละ ในหน้าที่ แม่นแม่นแม่น
อืม
ให้มีเงินมีคำหลายๆกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยก็คือแบบว่าถ้าว่าความต้องการของอ้ายนี่อยากได้หยังภายในเรือนนี่สมมุติว่านะถ้ามีผู้ช่วยอะนะ
ตัว ตัวมันจำเป็นอะไร
ตัวจำเป็นที่ว่าขาดเขินแฮงนี่นะ
อ้ายอยากได้หยังอ่ะ
มันเธอแม่เบิร์น
เอาเอาอย่างช่างชี
อยากได้สังกะสี
สังกะสี
เออ
เออ
มันเป็นได้
สังกะสี
กะเยอะไป
สังกะสีน่ะ
กายเอ
กะเยอะ
กับผ้าห่ม
ผ้าห่ม ผ้าห่มเขาว่า
อืม
อา
ชาชี
อายอ
เยิง
เออชา
อา
เออ
ชีกะ
เยอ
อา
อันเนี่ย
ผ้าห่ม
เยอน่ะผ้าห่มโอ
เอออาเยอะเออพมกับ
เออ้
สังกะสีกับผ้าห่ม
ชาชีเออ
เออ
ผ้าห่มสังกะสีนี่ได้บ่ประมาณสิบแผ่นนี่
สิบสอง
สิบสอง
สิบสองแผ่น
สองทุก
อันนี้
เบื้องหนึ่งสิบสองแผ่นบ่
เบื้องหนึ่งหก
ฮอตอันนี้
โอ
แผ่น
ก็มดตัวนี้ก็
้
เออ
สิบสองแผ่นเช้า
ชาวได้ชาว ชาวชอบได้
ชาสอง
สาวสองแผ่น
เออชาวช่องแพทย์ได้
เบื้องละสิบเอ็ด
สองหรือ
เออลังลบอยู่ได้บ่าว
สาวสองแผ่น
สาวสองหรือ
ไทย
ชาวช่องนะมด
สาวสองแผ่นพี่
อ
ตัวนี้ได้
น้องเอ้ยื
ม
สาวสองแผ่น
อืม
ได้บ่ประมาณสามพันสองสามพันสำนี้แหล้วเนาะ
เออประมาณนั้นนะ
ก็ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ประมาณสามพันบาท
ได้อยู่น้อยพอเนาะ
เลย
จะพอ
สองสามพันบาทนี่คือคือสิพออยู่สังกะสี
บ่ว่าได้ครบเช้ากะยาเนาะได้หาหกแผ่นหรือว่าสิบแผ่นกะยามันเนาะ
ซ้ำ
พอแต่เป็นซอยนะ
ซ้ำได้เพิ่นช่วยก็เอาหน่อยเนาะ
อืมอืม
เลย
จับจับ
อืมช่วยผ้าห่ม เสื้อก็ได้เนาะ
เออ
สังกะสีก็ได้
จ้าจ้า
เนาะเพราะว่าเขานี่เพิ่นให้แล้วสอบหนึงก็เพิ่นอยากได้แนวอื่นอีกบอกกัน
ทำนี่แหละคือสิ กุ้มล้นเติบเนาะมาบ่ไทยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
มันหัวบ่เวลาฝนตกจังอยากได้ไหมนี่
เพราะวันเนี้ย
โอ้
เฮ้ย
หัวเลย
ระระเอ้ยมันนี่กี่
อ๋อ
หมดเลยดิบัง
เพิ่นว่าแนวใด
มันหัวเบิดแล้ว
หัว
ว่าหัวเบิดคันว่าฝนตกก็เปียกเบิดเท่านี้เพิ่นว่าบ่
อ๋อ
โอ
มีบ่นอนเลยเขา
อืม
้
ว่ายามฝนหั่น
อืมอืมอืม
นอนยากอยู่ยากเนาะ
เออ
บุญเฮา
โอ้พี่น้องเอ้ย
ลงนอนอยู่ตาราง
นอนอยู่ตารางมีมีเตียงบ่
บ่มีเตียงเอา
บ่มี
ก็บ่มีเตียง
เพิ่นนอนอันกองเอาแบบใหม่น้อยๆเพิ่นก็นอนเลย
เออ
โอ้เอาไม้มากองเรียนเอา
แม่นปูแต่สัตว์นี่แหละ
เออ
เด็กน้อยได้สั่นก็
โอ
นอน
นอนด้วยกัน
้
หมดนะแม่น
นอนอยู่ซื่อน้ำกันอยู่
โอ้ย่านขี้เข็บไม่งอดบ่าวผู้ไทยเอ้ย
ตารางนี่แหละ
โอ้ตายตาย
เหลืออยู่แต่
ยามฝนซ้ำหน้าฝนขี้เข็บไม่งอดเฮานอนอยู่พื้นดิน
อันตรายเลยเนาะ อืมพี่น้องเอ้ย
อืม อะไร
คือในเฮือนอ้ายนี่คือว่าผ้าห่มผ้าปกลายบ่ เสื้อนอนนี่ซังนี่นะแบบประเภทโตอายนอนนี่นะ
บ่มี
ผ้าห่มนี่บ่มีเลย
มีบ่บ่มี
บ่มีเลยเด้อ
เออผ้าห่มกับพี่น้องเอ้ยโอ้
อ๋อเพิ่นบ่มีเสื้อนอนเนาะพี่น้อง
จนขาดจนหยังเบิดละ
อืม
เพิ่นบ่มีเสื้อนอน
โอ้
เฮือนซ่านกะหัวเนาะ ฝนตกกะหัว
แบบลักษณะปูบ่นอนก็คือซ้ำบ่ปูนะบ่าวไทยก็ซ้ำกับนอนกับพื้นกับดีคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแม่น อ้ายเอื้อยอยากได้อยู่บ่ผ้าผ้าปูใหม่นี่อยากได้บ่
อยากได้
อยากได้
ฮะ
อยากได้
อยากได้
อยากได้อยู่บ่เนี่ยอยากได้เนาะ
เออ
เออ
ผ้าเสื้อใหม่นี่เนาะบ่าวไทยเนาะ
อ๋อ
เออ
คันมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นอยากช่วยก็เอาบ่อ้าย เอาบ่
เอาบ่
เอา
บ่เอาเลยได้
อ๋
เ
<laughs> เอา
อ
ออ
บ่ติได้
อืม
เบิ่งพี่น้องขาดบ่ได้เนาะนั่นเนาะอื
<laughs>
ม
หมดขาดเลย
อันนี้ว่าเป็นยามร้อนซื่อๆได้บ่ไทยหรือว่ายามฝนคันยามหนาวนี่โอ้ยเฮ็ดได้ได้
แม่น
ตาย
ยามหนาวคิงไฟบ่
เออยามหนาวก็ชุมไผ
เออ
โอ
อีก้
นอนบ่หลับเลยเนาะ
นอนอยู่นี่อีก
เออนอนใกล้กองไฟ
อ๋อ
เออ
อืมนี่พี่น้องเอ้ย
ยามหนาวนี่
ผ้าเสื้ออ้ายนี่จักโตอ้าย แบบเสื้อเนาะเสื้อนุ่งอ้ายนี่อ้าวนี่
ยามหนาวนี่นอนใกล้กองไฟ
บ่มีชื่อหนึ่งก็มี
อ้าวนี่จักโตอ้าวอ้ายมีบ่ฮอดบ่ห้าโต
บ่ บ่ฮอด
บ่ฮอด
นี่ชาวอันตัวนี้แหละ
สองโต
เออสองอันหรือสองตัวตัวนี้เนาะ
เออแล้วเออ เออ
สองพื้นพี่น้อง
อันนี้มีมี
เออ
อ๋อ
แล้ว
อ่าพี่น้อง
ส่งสองพื้นเสื้อสองพื้นเอื้อยได้สามีบ่
บ่มีเลย
มีแต่ตัวใส่นี่บ่เอื้อยจะ
อืมอืม
บัดลูกได้สาวจักโต
<laughs> บ่มีเลย
ก็สองสูงสุดกับ
ลูกมีแต่ซ้ำนี่แหละ
อืม
ตัวสองตัวได้บ่าวไทย
โอ้พี่น้อง
เฮาเฮ็ดเวียกอันนี้นอนก็อยู่อันนี้เออ
นอนกับตัวนี้เฮ็ดเวียกกับตัวนี้
เออ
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 ไปให้ไปสวนกับตัวนี้
เออนะ
อืม
กี่ไปโดยโดยกี่ไป
บ่ปะแหละ
อื
โดย
เออ
จะไปเออ
ม
โอ้พี่น้องเอ้ย ก็ถือว่า
น้ำมันหนัก
เสื้อผ้าเสื้อผ้าก็อยากได้อยู่เนาะถ้าว่าเพิ่นช่วยก็เอาเนาะเอาอยู่บ่
เอาเอา
ได้
โอ
มือหนึ่งมือสองก็ได้เนาะ
้
เออ
เครื่องเก่าเครื่องหยังก็ได้เนาะ
เสื้อมือซองพี่น้องเอ้ยเสื้อเด็กน้อยผู้ใหญ่ เพิ่นก็เอาเบิดพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นยังยังขาดเนาะ
แม่นแม่น ขอแต่เป็นเครื่องนุ่งนุ่งอะนะพี่น้องบ่ว่าแต่
อื ม
กีอาดงยาว
มือสองมือสามมือห้าก็เอาเบิด เพราะว่าทางง่ายทางเอื้อยแล้วก็ เล็กๆน้อยๆก็บ่มีเครื่องนุ่งหลายหั้นนะเบิ่งแต่เฮาเห็นก็สภาพเฮือนซ่านก็ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย
จริงนะ แม่นไปจริงมาเลย
ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นผ่านมาเห็นเนาะมาผู้ไทยเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อยากช่วยอยากเหลือเป็นแนวใดก็ได้เนาะเอาเบิดเนาะคันเพิ่นซอยเนาะขอแต่ซอยเนาะ
เออ จาวิทล่ะ
โน
อืมพี่น้องเอ้ย
อะกึลือ
โอเค
สมัยน้ำปรินปรุง
ได้ได้อาหารยังมื้อแลงนี่ มีอาหารบ่
ปรินตัวจาตัวไก
เอาเวท เอากี่จ้า
มี หน่อไม้
กินแต่
กิน
หน่อไม้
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 เออ
กินหน่อไม้
โอ้เป็นอาหารหลักเนาะ
เออ
นี่
อืม
เอาหน่อไม้เพราะว่าไผไปหาหน่อไม้นะ
อาหารแซ่บแหละ
ถูก
โอ้ทางเมียไปหาเนาะ
เมีย
เออเมียก็
อืม
อืมเจ้าก็เคยหาบ่หน่อไม้
หา เฮาก็คุยกันมา นี่เอาดีแรงมา
เออ
เออเอาเอาลูกได้บ่
เออเอาเด้
เออ
เออได้หาหน่อไม้มาขายซื้อนุ่ม
เออ
อ
เออ
พอได้หัวเนาะ
ื มพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าสิเอาตัวนี้เอาตัวนี้ว่าซั่นว่าบ่เป็นสาวบ่เป็นเนาะ
จักสิเอาตัวใดเนาะ
เออ เลี้ยงลูกเนาะ
เออ
ก็เลยบ่ได้ไปให้เมียไปหาหน่อไม้มื้อนี้
เออเฮา
โอ
คันผู้หนึงอยู่แล้ว
เฮาเลี้ยง้ลูก
ละ
ผู้หนึงไป
เมียเฮาเอา
แบบนั้น
เออ
หน่อไม้
คือน้องดีว่าถ้าผู้หนึงอยู่ต้องผู้หนึงไปเพราะว่าค่าเด็กน้อยเนาะมาผู้ไทยเนาะ
เออ
แม่นไปไปเอาลูก
แม่นแม่นแม่น
เพิ่นก็เลยเอาลูกเอาหลานถ่านะให้เมียไปหา
อืม
ก็ถือว่าแต่ละเทื่อคันว่าอันนี้มีแต่หาหน่อไม้มา ขายแล้วก็ซื้อข้าวบ่แต่ละเทื่อ
เออ
โอ้
ขายหน่อไม้ตลอดบ่ บ่บ่บ่เคยบ่เคยขายแนวอื่น
ขายหน่อไม้ตลอด
โอ
ขายกันนั้นมีแต่ผักอิหยังแล้วเขาไป
้
ขายผัก
พักเนาะ
หานะ
ขายหน่อไม้อยู่เมืองนอก
มื้อหนึงนี่ได้บ่ไปขายเทื่อหนึงได้บ่ห้าสิบพันแสนหนึ่ง
ได้ห้าสิบเช่นหนึ่งก็ไม่ได้
สูงสุดห้าสิบพันเนาะ
อ๋อ
บางเทื่อก็เอาเมื่ออีกแบบบ่มีอันเขาบ่ได้ซื้อแบบ
อืม
บ่ได้
ช่วงนี้
เข้า
ชื่อ
หน่อไม้
ไปได้ชื่อกับเมื่อ
เมื่ออีก
หลาย
อยู่
เออเอามาเฮือนกินอีก
ช่วงยามฝนนี่ขายบ่อยากดีปานใดแม่นบ่มันหน่อไม้หลายเด้ยามฝนอยู่
เออกิน
ช่วง
เมืองก็หลายอยู่เมือง
ไม่ได้หลาย
ช่วงนี้หน่อไม้หลายอยู่เมืองก็หลายเนาะ
อ
ไม่ได้หลาย
อื
ืม
ม
ก็ถือว่ามื้อใดขายได้ก็ได้กินข้าวเนาะ
อืม
มื้อใดขายบ่ได้ก็ แล้วชาติกินหน่อไม้แทน
แม่น
เออ
โอ
แม่นแม่น้
พี่น้องเอ้ย ที่ต้นเขาเล็กๆน้อยๆนี่เนาะว่าไทยเนาะเฮาผู้ใหญ่เฮาผู้
แม่นแม่นจัก
โดสะดาเก
อดได้ส่ำใดหนึ่งบัดเขาเล็กน้อยนี่เด้
เคยบ่อ้าย บางมื้อเคยบ่ลูกนี่อดข้าวอดหยังอดน้ำเคยบ่ เขาเอาจากไอ้เบิ่นเต้บ่หมดตะไงเบิ่นบ่มีบ่
เคยแบบอย่าออกดอยแบบเอาเลยดอยเต็มกลางเคย
เธอเอาเอาเธอเปิดเปิด
เอาได้
เคยนะ
มีบ่
เออมีได้
เคย
เคยคือกัน
ยากเข้าเนี่ยลายเถื่อได้
เออ
โอ
หลายเทื่อแล้วเนาะ
ลายเธอ
เออ้บ่มีเข้าเลย้
โอ เพิ่นว่าเคยอดข้าว
อดตลอดเลย
กินแต่หน่อไม้
แล้วบ่กัน
เลยเลย
เลย
เอออยากหิวข้าวก็กินหน่อไม้
เออ
อืม
แล้วก็ไปเรียนมากินหิวข้าวกินหน่อไม้อีก
แม่น
อ๋ออิ่มบ่กินหน่อไม้แทนอิ่มบ่
กินโอ้
บ่อิ่มก็กินแหละบ่มี
จักอิ่มบ่อิ่มกินแล้วบ่มีบ่มีข้าวกินได้
ไม่ได้อิ่มไม่ได้อิ่ม
โอ
ว่าย่าน้ว่าเนาะ
แบบจำเป็นเนาะ
เออ เออจำเป็น
แสดงว่าเพิ่นเคยอดข้าวอดน้ำมาเนาะ โอ
กินแบบจำเป็น้นะบ่าวไทยดีก็บ่มีแนวกินเนาะ
เออ
แซ่บได้เนาะหน่อไม้เนาะ
โอ้
อื
แซ่บ
ม
กินได้แซ่บก็กินอ่ะอยากข้าวกินหน่อไม้
เออคันเลือกได้นี่บ่อยากกินซะแล้วเนาะคันว่ามีข้าวเนาะ
อ๋อ อืมอืมอืม
เฮาก็ถามอ้ายเพิ่นมาหลายอย่างเนาะบ่ได้เนาะ
แม่นแม่นแม่น
คือบางเทื่อเฮาลงคลิปไปหลายคนก็คอมเมนต์น่ะนะทางดีแล้วก็ทางลบเนาะหรือว่าทางกำลังใจ
แม่นแม่น
ส่วนหลายก็สิแบบว่าโอ้ยคือว่าทุกข์ยากอยู่ก็คือบ่ไปหาไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะบ่าวผู้ไทยเนาะ
แม่นแม่น
เฮาก็สิเจอหลายๆบ่อนแต่ว่า
มันบ่มีปัญหาเนาะ
บ่มีบ่อนหาบ่มีบ่อนเฮ็ดพี่น้องน้อยเนาะ
คันสิไปหารับจ้างก็บ่มีเนาะบ่เป็นหลักๆเนาะ
แม่นมีแต่
อืม
รับจ้างก็เป็นรายวันซื่อๆ
มีแต่คนในบ้านนี่แหละแบบบางทีเขาเจ้าได้เงินเขาจะก็อันนั้นจ่ายอันจ้างเขาก็ไป
จ้างกัน
อ๋
โอ
บางเทื่อเขาก็เฮ็ดเอง้แบบนั้น
อ มันบ่มีบ่อนจ้างผู้อันสิจ้างเนาะไอ้เนาะบ่อนเฮาอยากไปนี่เนาะ
แม่นบ่มีบ้าน
มันบ่คืออยู่ในเมืองในนาได้บ่าวไทยเนาะ
อื
มันบ่คือ
ม
นั่นแหละว่าหลายคนว่าโอ้ยว่า
บ่ไปหา
บ่ไปหาบ่ไปเฮ็ดจังซั่นจังซี่แต่ว่าเรื่องเฮ็ดน่ะเฮ็ดเนาะคือข้าวไร่ก็เฮ็ดเนาะสวนก็เฮ็ดแต่ว่าเฮ็ดได้ไหนมันบ่มีอะนะพี่น้องเอ้ย
รับจ้างเนาะ มันบ่ดีเฮ็ดให้ก็เนาะ
เข้าใจว่า
อืม
เฮ็ดให้ก็หลายอยู่แต่ว่าบ่ได้ข้าวหลายก็บ่กุ้มกินอีกหั้นนะ
แม่นแม่นแม่น
ไปรับจ้างก็พอได้แต่ซื้อข้าวขายหน่อไม้หน่อตอกก็ได้ซื้อข้าวเล็กๆน้อยๆเนาะคันสิไปหาแนวอื่นก็มันบ่มีบ่อนหาพี่น้องเอ้ยโรงจักรโรงงานบ่มีหั้นนะ
แม่นแม่น
อยากให้พ่อแม่พี่น้องเข้าใจแนวนั้นหั้นนะ
คนเฮานี่เปรียบคือกันกับผู้มันมีทุนแล้วเนาะ
แม่นแม่นแม่น
บ่ไกลเนาะ มันผู้มันมีทุนแล้วมันเฮ็ดได้ก็ได้เนาะอ้ายเนาะ
อืม
คือเฮานี่บ่มีเริ่มจากบ่มีจักกีบเลยนี่คือแบบนี้นี่เนาะ
แม่นยากยาก
ก็จักสิ หาแบบใดเนาะอ้ายเนาะ
จ้ะ
ก็สู้คือคือว่าแหละคืออ้ายเฮ็ดอ้ายเฮ็ดนั่นแหละเฮ็ดหัวเฮ็ดสวน
คืออ้ายเฮ็ดผ่านมาได้เนาะ
เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนปลูกมัน หาขายหน่อหมอกหน่อไม้เนาะ
จ้ะจ้ะ
เออ
รับจ้างก็ได้บ่หลายหน่อยเนาะ
เออ
มื้อมื้อหนึงเท่าใดอ้ายไปรับจ้างแต่ละเทื่อ
เออ
เคยได้อะ
แต่ก่อนจะบิดกับมือหนึ่งห้าสิบพันอันนี้ก็มือหนึ่งแสนหนึ่ง
เออมื้อละแสนอันนี้เนาะ
มื้อละแสนโอ
คันไปมันมื้อก็ได้เส้นหนึ่งคันไปครึ่งมือก็ได้แต่ห้าสิบนั่นแหละ
อืม
เออแบบบางนี้ไปรับจ้างตอนนั้นเนาะ
เมื่อประมาณสิบสองแมน
แม่นแม่น
แมน
เอายังแต่เช้าในสิบเอ็ดโมงในห้าสิบพัน
เอ
สิบสองโมงแหละเขา
อ่า
อ
จังให้เมื่อ
เออแต่เออ
มันบ่คือรับจ้างเป็นเดือนนี่เนาะ
แม่นแม่น
บ่ไกลเนาะ
แต่สิบเอ็ดโมงฮอดสี่โมง
เฮ้ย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 
เอ้ยแต่ปรุงอะไร
จับเนี่ย แสนหนึ่ง
อ๋อ
อื มถือข้าวถือน้ำไปกินเองบ่
เออ
แม่น
เขาเขาเฮาอีก
แบบ อันนั้น
ข้าว
กิน
เขา
เฮาเนาะ
นำนำเฮาอีก
แม่น เขาซื้อแต่อาหารนั่นแหละอุ้ย
เออ
อ๋อ
อาหารก็บ่หลายกินแบบกินหลายคน้น่ะนะ
โอ เพ้อๆเมื่อยสำเนาะเฮ็ดเวียกเนาะ
กินก็บ่อิ่มเนาะ
สมค่าแรงพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมอืม
แบบอันแล้วกินข้าวแล้วเฮ็ดเวียกเลยแบบบ่ได้พักผ่อนอะไรแบบนั้นเขาจ้าง
เฮ็ดเลยบ่อยู่นี่
เออ
แล้วกินข้าวก็ออกเฮ็ด
อ๋อ
หาอยู่ให้กิน
เลยจนฮอดสี่โมง
เอ่อแฮ
เลยได้เฮ็
แลงพุ่นจึง
งโหดเนาะ
ดรถได้
มื้อ
แฮงเฮ็ดแฮงอะไรเขาคุมเลยเนาะคือว่าแล้ว
บางคนก็ให้พักผ่อนก่อนจึงเฮ็ดบางคนก็เขาบ่ให้พักผ่อนเลย
โอ้ส่วนหลายก็พักผ่อนบ่แล้วอีงตามโมงสมมุติว่าเนาะขึ้นสิบเอ็ดโมงครึ่งหรือสิบสองก็พุ่นได้สองโมงสามโมงบ่ได้จังลงอะนะอิงตามมันแดดหรือบ่แดดหั้นนะ
อืม อืม
อันนี้มีแต่กิน
เออ
เออ
ข้าวแล้วแล้วก็เฮ็ดเลยแบบนั้น้เขาอันเขาจ้าง
โอ พี่น้องเอ้ย
อ๋อ
แบบนั้นค่าแรงประมาณ
แบบเฮาขาดแบบเฮาจำเป็นก็ต้องได้เฮ็ดหมู่จะอันหมู่ให้เฮ็ดส่ำใดก็เฮ็ดส่ำนั้นแหละ
อืมแม่นแล้วเพราะว่าเราบ่มีบ่อนหาหน่อยเนาะ
บ่มีบ่มีสิทธิ์เลือกว่าบ่ไทยว่าเนาะเขาสิว่าเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ บ้านนี้ก็ถือว่าได้ข้าวได้น้ำแล้ว ไปหับจ้างหรือว่าขายหน่อไม้ก็สิ
แม่นแม่น
มีทุนมีฮ้อนคือเขาว่าเนาะไปซื้อแนวอื่นบักเพชรปลาแดกแป้งนัวพี่น้องเอ้ย
แม่น มีแต่บัดนี้มีแต่ให้อ้ายหลังจากได้ข้าวนี่ประมาณคืออ้ายบอกแล้วกลุ่มเดือนหนึงเนาะ มื้ออื่นนี่นับแต่มื้ออื่นนี่ก็อ้ายก็หารับจ้างหาขายหน่อไม้
คือเก่าแล้ว
ตลอดตลอดไปเลย
อัน
เฮ็ดคืออ้ายเฮ็ด
เออ
อมรอม
เออ
นั่นแหละ
อมรอมประจิบนะส
ลมปลาอ้อย
ในปะตะแทปะเรือไปเจ
เออ
เออ
อาบังรอม
บัดเบิด บัดเบิดแล้วซื้อมาเลย
เนี่ยในไปได้เจิงเบิ่นเจิงลังหมูเป้าส่งได้ไป
เออ บ่ให้บ่ให้อยู่ละล่าเด้
เริ่มไปบาง
อืม
บางจาเนี่ยครับ
เออ
เออ
บ่จาเนี่ยชวนทินพระเลยครับ
เออปะตะ
แม่น
เนี่ยอันนี้ก็เจิงต้อยน่ะ
แทเบิ่นมาเละรอมเมื่อกี้
เออ
จ้าจ้า
เฮาไปหาเงินเฮาได้เงินเฮาเองได้ได้เงินต่ออีกนะเพราะว่าเขาเฮาก็มีกินได้เด้เนาะอ้ายเพิ่นซอยแล้วตัวนี้นี่
แม่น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 
ก็ถือว่าผ่อนผันหลายเติบได้นี่เลย เขาสอบหนึงเนื้อเปล่าหนึงก็เป็นเดือนเดือนหนึงเฮาหาเงินได้ เอาตามชุดก็ประมาณห้าแสนเนาะล้านหนึงสมสมมุติว่าก็มีคนจ้างนะบ่าวไทย
แม่นแม่น แม่นแหละ
ก็ถือว่ากุ้มอยู่กุ้มกิน
ก็ได้ซื้อต่อเนาะ
ซื้อต่อซื้อบักเพชรปลาแดกแป้งนัวเติมหั้นนะ
อืม อ่าไอ้
เออ
ดีใจอยู่ว่าเพิ่นเอาข้าวให้นี่
ไปดีใจไป
ดีใจ
ดีใจ
ฮะ
ดีใจดีใจ
ดีใจเนาะ
ดีใจอยู่เนาะ
เออ
เอ
เอ่อผ่านมามีบ่ผู้ให้ข้าวซั่นนี่
อ
เอาไหนบ่มี
บ่มีเลย
บ่มีเนาะ
เออก็นำก็ย้อนเฮา
เออ
เออเราก็ยังครั้ง
อ๋
เราเรา
ครั้งแรก
อ
แกอ่อนด้วย
นี่แหละ
คันบ่คันคันบ่เฮ็ดบ่หานี่บ่ได้เนาะข้าวนี่เนาะ
มันอ่อนช่องชัด
เออ
แมนแมน
เอ อ
อืมเพื่อสิได้ขึ้นไปซื้อสอบหนึงก็บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย
เพิ่นว่าบ่บ่เคยเนาะ
เพิ่นก็ไปรับจ้างลายมือพุ่นแหละจังใดเป่าหนึ่งอันนี้
เออ
อืม
หกเจ็ดแสนนี่ว่าก็เป็นทิศสองทิศบ่จักไปรับจ้างพี่น้องเอ้ย
ได้ได้ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้วเนาะกินเนาะ
ทิศหนึ่งพุ่นแหละได้
เออ
เออ
จังใดสอบหนึ่งคันว่าไปรับจ้าง
อืม
อืม
รับจ้างก็พอแห้งเนาะน้องดีเนาะ
แมน
เออพอ
โอ้
อันนี้ว่ามีอ้ายใหญ่เพิ่นทางอเมริกาบ่เออ
แม่นแม่น
เพิ่นซอยเพราะว่า
เพิ่นก็ให้หลายอยู่ทั้งทั้งเสื้อนอนพร้อมแล้วก็ทั้งพัดลมพร้อม เออเพิ่น
แต่ว่าไปหลายบอนคือว่าได้เว้ย
แม่น
ก็เริ่มยืนมาทางนี่ข่าวสอบหนึงก็โอเคเนาะมาประเทศเนาะ
แม่นแม่น
ประมาณจักมื้อนี่ข่าวสอบหนึงนี่ ประมาณจักมื้อจังเบิดนี่
อันนี้
ได้บ่เดือนหนึง
ได้
ได้เนาะ
ได้เดือนหนึ่งสี่
อืม
คงสี่
คนเขา
อื
คนเด้
มบ้านนี้มีแต่ บ้านนี้มีแต่ช่วงนี้ได้เข้าแล้วมีแต่หารับจ้างเอาเงินไว้โฮมไว้บัดนี้
อืม
เนาะ
เออ
โฮมไว้บัดเบิดแล้วซื้อไหม
เออเพื่อเขาตัว
เออ
นะ
นี้เบิดเท่ากับในเงินหลายเติบเลยเด้บางไทยได้อยู่
บ่แม่นได้ว่า เดือนหนึ่งกลุ่มเดือนหนึ่งว่าอยู่บ่ได้ไปเฮ็ดหยังเนาะบ่ไกลบ่ได้ไปหารับจ้างเอา
จังว่าจินะจิเวินดอย
แม่นแม่น
มันก็บ่ได้
ในญาปตะเทปตะเท
เนาะ
เออ
เออ
บรมระจือเจิงเอ็นกี้
เออ
เพราะว่าเพิ่นมาให้นี่บ่แม่นได้เพิ่นสิมาให้ตลอดเนาะบ่ไกลเนาะ
แม่นแม่นแม่น
เออ
เพิ่นก็บ่มีเงินคือกัน
โอ้ย
จ้าจ้า
อืม
เอาฮูแล้วจะว่าแบบนั้น
เออ
หมดเขานี่ก็
เออ
ไปรับจ้างอีก
เออ
อืม
เงินแกชื่ออีก
ซื้ออีกอะนะ
เออแม่น
เออ
บ่แม่นได้ว่าถ้าเบิดเข้านี่ก็จะไปหารับจ้างบ่แม่น
เอออันนี้เพิ่นพรพันก็คือว่า เฮาก็ได้ไปปกติแล้วแต่ว่าเฮามีเฮาบ่ได้ซื้อเขาซื้อเนาะเพราะว่ามีเขาเลยเด้
แม่นแม่น
เพื่อเขาตัวนี้เบิดก็เงินเฮารับจ้างน่ะก็ไปซื้อเขาต่อหั่นนะ
อืม
มันก็ได้มีเขามีอยู่มีกินต่อเนื่องเนาะมาผู้ไทยเนาะ
แม่นไหม
แม่นแม่น
ลงหาอาหารลงมึกห้างเลย
โอ้บ่แม่นลูกเจ้าเองเนาะเลี้ยงหลานเนาะนี่เนาะ
เออ
เลี้ยงลูกหลาน
เลี้ยงเออเลี้ยงลูกหลาน
เลี้ยงลูกโอ้เลี้ยงลูกหลาน
เลี้ยงลูกหลาน
แมน
อืมจนใหญ่เลยเมื่อก่อนมาเห็นแต่ผู้น้อยๆนะพี่น้องเอ้ย
เออ
บ่เห็นผู้ชายมื้อนี้เห็นผู้ชายพร้อมหน้าพร้อมตาถือว่าเนาะ
แม่นแม่น
แสดงว่านอนนอนอยู่นี่เบิดสี่คนเนาะเด็กน้อยน่ะนอนอยู่พุ่นบ่
เออก็นอนอยู่นี่แหละ
อืมวันนี้แหละ
โอ้
เพิ่นนี่
ซุมไม้น่ะนอนอยู่นี่
เออ
อืม
เฮาก็ ลูกเฮานี่ก็นอนอยู่นี่
โอ
อื้ม
เตะเลย
นี่ก็นอนอยู่พุ่น
โอ้เป็นครู
เอาคิดว่าสองผัวเมียนอนนำกันบ่แม่นบ่
คิดว่าเจ้าบ่ได้ไปนอนบ่
บ่ได้นอนบ่เมียกัน
เออ
นอนตั้งกันละเออ
ฮะ
ฮะ
นอนต่างกันบ่
ต่างกัน
อืม
ห่วย
เอา
การนอนนะ
โอ้
นี่ผู้นี้เอ่ออันผู้นี้หันนอนกับลูกสาวผู้นี้หันนอนกับ
สะพอ นอน
กับลูกชาย
ลูกชาย
สะพอดอกจังบ่ได้ลูกเนาะจะนอนต่างกันคนละบ่อนเนาะ <laughs> น้อยเนาะ
เฮ็ดได้ฉันเบิก
บ่มีลูกนอนตางเฮ็ดบ่
เอ
โอ้แม่นได้อยู่น้ำบอนต่างแน่นี่แหล้ว
อสะพอแล้ว
เฮ็ดได้ได้บ่สมมุติว่าอันนั้นอันนี้ถ้าเขานอนก่อนบ่จังได๋มานอนใกล้กันสมมุติว่า
คันว่า คือบ่ได้นอนใกล้กันเลยบ่กับเมียได้นอนใกล้กันคือคือกันบ่
เลยเปาะไปเละละ
น่ะไปดิ
เอา
น่ะไป
บ่ได้นอนนำกันเลยนอนห่างๆกันไปนี่เลยบ่
บ่นะ
แน่
โอ้สะพอแล้วจะบ่ได้ลูกฉันนะ
เอาร้านมาเลี้ยงก่อนเนาะช่วงนี้เนาะเอาไทยเนาะ
แม่นเพิ่นเอา
เลย
เอาหลานมาเลี้ยงสองคนพี่น้องเว้ย
ยังบ่ทันใหญ่
เพราะว่า
เอ อ
เพราะว่าเขาเจ้านอนผัวกับเมียนี่นอนต่างกันเนาะ
ต่างบอนคนละบอนเนาะ
เฉพาะมันจังจังบ่ได้ลูกเนาะโอ
บาง้เทื่อเพิ่นบ่ทันมาเอาก็มีเด้บ่าวไทย
บ่ว่าหยอกเพิ่นอันนี้แบบว่าปกติของเขาเจ้าน่ะผัวกับเมียน่ะส่วนหลายเขาเจ้าจะแยกแยกกันนอน
อืม
ยานะปะ
แม่นแม่น
ถ้าว่ามีกิจกรรมหยังเขาจะบางทีก็จะลอยไปกันบางทีก็สิแม่นก็บ่ฮู้ตัวนี้เนาะ
ก็สิประมาณนั้นแหล้วแม่นบ่ตรงนี้
แม่น แม่นบ่เนาะ
ลอยให้คือแมว
แม่นบ่ ลักษณะแบบจอบลอยเอาเนาะ
แม่นให้ลูกนอนก่อนให้ลูกนอนก่อน
แม่นบ่ เออ ให้ลูกนอนแล้วจึงจอบ
เออ
โอ
บ่ได้ยากหรอกตัวนั้นบ่าว้ไทยเอ้ย
เออ
อันนี้เด็กน้อยเขา
เขารับแล้วเฮ็ดเลย
ต้องได้นอนเออนอนกับพ่อกับแม่ไก่พ่อไก่แม่เด้แล้วก็นอนคนละบอนเขารับแล้วก็
แม่นแม่น อ๋อ
เบิ่งเกินไว้ท่องนะแบบเกิน
จังว่ากันพี่น้องเอ้ย
เลย
ไว้เป็น
ก็เรียกก้อนเบะก้อนเนาะ
เข้าไปตบมือ
ฮะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ ทีมงานก็ มาส่งข้าวส่งน้ำเนาะ
บ่มันช่างตีใจปะ
มาส่งข้าวส่งน้ำเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยถึงมืออ้ายแล้วเนาะฮอดเฮือนอ้ายแล้วเนาะอ้ายเนาะ
เออจ้าจ้า
ก็มีแต่ขอบอกขอบใจทางอ้ายใหญ่ใจดีเฮาอยู่พุ่นละอยู่ทางอเมริกาพุ่นละเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ได้ช่วยหลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยอ้ายเพิ่นก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงให้อายุมั่นขวัญยืนพี่น้องเอ้ยถึงหวยรถเลขเด้อทางอ้ายใหญ่เฮาเนาะ
เลย
เฮงๆรวยๆได้เด้อหน้าที่การงานเจริญเจริญเนาะ คลิปนี้บ่าวไทยก็สิขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ ก็สิได้อำลาอ้ายเพิ่นกับเอื้อยเพิ่นไปก่อนพี่น้องคลิปเจอกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
จ้า
บ๊ายบายได้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบายอ้าย
ได้
บ๊ายบาย
เออ
บ๊ายบายละหมอ